อันนี้ทางเข้าประตู สวนธรรมวงศ์ไชยา บ้านห้องคำ ตำบลนาเจริญ อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ลูกศิษย์พระอาจารย์ บอกว่าถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาให้ดูหน่อยว่าพื้นที่เป็นยังไงบ้าง อันนี้บนเนื้อที่สิบ ไร่นะครับ นี่ก็ รูปพระอาจารย์กับลูกศิษย์ที่เป็น ชาวอินโดนีเซียเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ซุ้มที่ หล่อ หลวงปู่มั่นครับ อันนี้เอาให้เดี๋ยวดูหน่อยเนาะ อันนี้เป็นซุ้ม หล่อหลวงปู่มั่นนะครับ ก็จะมีแม่พิมพ์สำหรับหล่ออยู่อันนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทาสีเนาะ ยังไม่ได้ทาสียังไม่ได้ เข้าพิธีอะไรยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับ นี่อาณาบริเวณครับด้านโน้น ที่ผมแพนกล้องไปนั่นก็จะเป็น สวนยางพาราก็ยังเป็นเขต สำนักปฏิบัติธรรมหรือว่าสวนธรรมวงศ์ไชยาอยู่นะครับ นี่ตรงนี้ที่มีป้ายอยู่เนี่ย จะสร้างเป็นศาลาปฏิบัติธรรมตรงนี้ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสระ นะ นะอันนี้ก็เป็น ห้องน้ำนะครับห้องน้ำห้องน้ำตรงมาตรงนี้ ก็จะเป็น ที่สำหรับก่อสร้าง หลายอย่างอยู่ผมก็จำไม่ได้หรอกว่าอาจารย์จะสร้างอะไรบ้าง นะครับ อาจารย์ มหาเลิศศักดิ์วุฒิยาโนครับ นี่เนาะนี่นี่อาณาบริเวณ สิ่งปลูกสร้างก็จะมีสองหลัง ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นกุฏิ หนึ่งหลังแล้วก็เป็น โรงครัวกับโรงจอดรถนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครไม่เห็นก็ถ่ายไปให้ดู เท่านี้ก่อนนะครับ